เยี่ยม เยี่ยม เดินมากินต้องอะไร
ผลงานเยี่ยมชม เมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ก็ได้รับความชื่นชมจากพระองค์ท่านนะครับ ซึ่งศูนย์นี้นะครับ เราได้ส่งวิทยากร ไปเรียนรู้นะในเรื่องของการ ทำการเกษตรที่ถูกต้องนะครับ จาก ด้วยพระองค์ท่านมีความมุ่งหวังนะครับ อยากจะ ให้ พวกเรานะครับ สามารถจะสร้างอาหาร นะครับสร้างอาหาร เรียกว่ามีฟู้ดแบงก์ก็คือมีธนาคารอาหารเป็นของตัวเอง ลดรายจ่าย จากการต้องไปซื้ออาหารที่อื่น ขอเปิดการอบรมโครงการทหารพันธุ์ดี บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองณบัดนี้ครับ
เออครับผม อันนี้มอบให้ท่านได้เลย
ต้องมีนอนด้วยนะ
ครับขอบคุณครับ ไปลองปลูกดูนะครับ อาจจะได้ไม่ครบกันแต่ก็อีกไม่กี่ถ้าดีแล้วก็โทรบอกผมถ้าไม่ดีก็จะด่าผมแล้วกันแต่ยืนยันว่าที่ผมให้มา เป็นของที่ ดีที่สุดที่ผมมันก็ต้องเป็นโตบริเวณนี้วัดต่อไปเพราะฉะนั้น ขออนุญาตมอบต้นไม้ให้กับท่านที่ตอบว่าต้นไม้ที่ปลูกเพราะว่าน้ำหมักที่ท่าน จะเอาไปใช้เนี่ยผมกลัวมันจะผิดพลาดแล้วเกิดความเสียหายกับพี่น้องประชาชนสำหรับการบรรยายของผมวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนและก็ ท่าน จะได้เจอกับท่านรองผบ.นะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจในเรื่องของ เบอร์โทร จดไว้หน่อยก็ได้ครับเบอร์ไม่เอาที่ผมเอามา085 085โทรสอบถามได้ครับในไลน์ผมก็พอมีอยู่ครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่นะครับไลน์ส่วนใหญ่มันจะนะครับสำหรับการบรรยายของผมก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ศูนย์การเรียนรู้นะครับเศรษฐกิจพอเพียง
เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะลุงดี
ท่านต่อไปครับนายกัปตันสัตย์ซื่อครับ ท่านต่อไปนะครับ นางปราณีวันวดีครับ ท่านต่อไปครับนางสาวสมใบพึ่งพระครับ
ทำไมมีที่เหลือให้กูอีกไหม
ท่านต่อไปครับนางเดือน ท่านต่อไปครับ นางวิทยาปรางอ่อนครับ นางวันเพ็ญปานมณีครับ ท่านต่อไปครับนางสมปองเผือกผุดครับ ท่านต่อไปครับ ท่านต่อไปครับนายณรงค์พวงงามครับ
สำหรับวันนี้นะครับเป็นการอบรมนะครับ ตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับก็เป็นการ ขยายผลนะครับต่อยอดจาก โครงการทหารพันธุ์ดีนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ก็คือ จะให้ความรู้กับชาวบ้านนะครับในเรื่องของการ ปลูกผักปลูกพืชการ เพาะเมล็ดพันธุ์ นะครับแล้วก็ กิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับการเกษตรนะครับซึ่งตรงนี้นะทางเจ้าหน้าที่ นะครับที่มาอบรมวิทยากรเป็นผู้ที่ผ่านการอบรมนะครับมาจากศูนย์นะครับ จากพันธุ์สิรินะครับซึ่งเป็นปัจจุบันก็เป็นวิทยากรหลักนะครับของกองพลที่ 9 ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นหัวหน้าศูนย์การเรียนรู้นะครับเศรษฐกิจพอเพียงของกองพลที่ 9 นะครับวันนี้ก็ ผมได้ขอเชิญท่านมาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับประชาชนในพื้นที่
โครงการนี้เกิดขึ้นโดย พระกนิษฐาธิราชเจ้าพระองค์ท่าน ต้องการให้ ทหาร ซึ่งมีกำลังพลอยู่มาก ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ ขึ้นมาใช้เอง นะครับแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ทหารในส่วนของกองพลทหารราบที่ 9 ไปทำการศึกษาอบรมที่ศูนย์จักรพันธ์เพ็ญศิริ แล้วก็มาขยายผลสู่พี่น้องประชาชน ในภาคตะวันตกเช่นจังหวัด กาญจนบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยให้กองพลทหารราบที่ 9 เป็นผู้ดำเนินการในเรื่องของการจัดการฝึกอบรม เพื่อให้พี่น้องประชาชน สามารถเข้าใจเข้าถึงและก็สามารถเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ การขยายพันธุ์พืช การปลูกพืช การเพาะเมล็ด หรือการขยายผลต่อ หลังจากที่เราได้สร้างเมล็ดพันธุ์ขึ้นมา ซึ่งเมล็ดพันธุ์พวกนี้สามารถขยายผลต่อได้ทำให้พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของการ จัดซื้อเมล็ดพันธุ์ หรือการจัดซื้อปุ๋ยเพื่อมาทำในด้านของการเกษตร แต่เราสามารถที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ขึ้นมา เพื่อแจกจ่ายให้กับราษฎร ราษฎรก็สามารถเอาไปต่อยอดได้ สามารถสร้างเป็นธุรกิจในครัวเรือนหรือในชุมชน และส่งผลให้กับ ชุมชนนั้นๆ มีความเข้มแข็งและอยู่ดีกินดี ในปัจจุบันนี้เราก็ ในการเผยแพร่ ในโครงการทหารพันธุ์ดีนั้น เราก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการ 1. ขยายพันธุ์พืช โดยการ เพาะด้วยเมล็ด การต่อกิ่ง การทาบกิ่ง การตอนหรือการปักชำ ข้อที่ 2 การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นมาใช้เอง การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ส่วนใหญ่แล้ว เราจะมองข้ามไปในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ส่วนใหญ่ที่เราใช้ในปัจจุบันนี้ ก็ได้จากมูลสัตว์ต่างๆ แล้วก็เศษใบไม้เศษวัชพืช หรือน้ำหมักชีวภาพที่เรามาประกอบเข้าหากัน แล้วก็สร้างธาตุอาหารค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ ทั้งไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมงกานีส สังกะสี โบรอน โคลอน ธาตุเหล็ก ซึ่งในองค์ประกอบของธาตุพวกนี้ได้รับการสนับสนุนจากกรมพัฒนาที่ดินเป็นที่เรียบร้อยครับ